ห่อละเท่าใดอันนั้นน่ะ
ที่ชม
สี่ห่อนะ
สีส้มนี่ก็พอแซ่บพอเลย ผู้ที่แซ่บโลดนี่ก็แซ่บคือกัน สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง เก่าพี่น้อง กับช่องสาวบัวไลพี่น้อง <coughs> พบพ้อกันยามบ่ายยามเที่ยง สองอ้ายน้องบ่มีรถเมือ พ่อเพิ่นจักเฮ็ดไปสังบ่มาเอาลูกเอาเต้า นั่นแล้ว หามีพ่อหลายโพด
เอาเงินให้ 10,000 หาไปเติมน้ำมันรถบ่มาเอาละ
นี่ <laughs> เขียดได้ในแคนนะฮะนะ เขียด
จ้างลุงแม่ ลุงสิมาส่งบัดนี้ แคน
5,000 ก็ได้บ่วะ
อ้าว
5,000 ก็ได้ดอก บ่ฮอด 10 บ่
มาจ้างนำพ่อเจ้าของเลยสัก
มาก็เลย
จ้าง 10,000 แบบบ่มาเอา
เอาไปเรือมันมี
แพตตี้นะขี่รถเมือนำมัน <coughs> ปลาไหลมึงบ่
มันอยากจะมันมี
ขี่รถนำปลาไหล แพตตี้เมือก่อน ฮอดเถียง เอื้อยขี่รถนำมันหมู่ น้องแคนขี่นำไผก็ อ้ายเจ้ยบ่
บ่ ขี่นำอ้ายกิด
ขี่นำอ้ายกิด
ตอนที่หนึ่งขี่นำครีมพากันหล่นลง ไปเปลี่ยนที่กัน มีแต่ว่า มีแต่ชอบเลย มีแต่เห็ดจิกอะ
บังหามเอาไปต้มให้น้องหน่อยครับ ต้มแล้วใส่ผ้ากระโตกลงมาพี้เด้อลูก ปักมาสี่ถ้วยพี่น้อง คนละถ้วย น้องแพตตี้เมือก่อน บ่ได้กิน มากินอยู่เฮือน สลัดกะห้าห่อ
10,000
นั่นแพ้เช็ดมือนะในเสา ไอ้เจ้อ ไอ้กิด
มันใหญ่เกิน สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
ฝากช่องแม่มี่เด้อป่าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่มี่เด้อ มาแค่เนาะ
ฝากช่องแม่เพิ่น
เจอเพิ่นบ่ฝากไป มีแต่ห้วยไหล ตัวไหลกว่า
ใครเชื่อได้ก็บ่ได้
สองอ้ายน้อง
แกะบ่ได้ ใส่ไปยัง
เอาผ้าก็ได้ ใส่ได้แล้ว
วันนี้แล้ว วันเดียว
ก็ค่อยแกะไปแกะดึงปื้ดมันก็อันนั้นแหละ ดึง ว้า เสียงลม เต็มหน้าบ่ <laughs> เต็มบ่น่ะ
หนึ่ง
หนักมันจะลด
ไม่ใส่เฮาเลย เฮาจะได้ปะ
บอก พอแล้ว แน่น่ะพอแล้ว
เลย
น้องแคนน่ะลงโคงเลยเข่ง ต้มน้ำลวกเอาพี่น้อง เฮาบ่ได้ต้มมันใส่หม้อ พอแล้วของน้องแคนน่ะ หยิกลงลูก
เอาไม้ลง หยิกลง
ของน้องแคนเอาไม้หยิกลง ค่อยๆ เอาหยิกลงดีๆลูกหล่ะ ของโตนี่เฮ็ดโคลงเคลงอยู่ พอ เออ โอเค จังได๋จังกินบาด ให้มันอันนั้นซะก่อนจังกิน
นี่ตัวนี้
ต้องเด็ดมาดู
น้ำใส่
ไผสิเพิ่มน้ำปลา เพิ่มน้ำตาลก็เพิ่มเด้
อ ไผอยากปรุงก็ปรุงเด้
อพี่น้อง
กินบ่ได้ ยัง
บ่สุก เอาเกียร์กินแบบเดียว บ่สุกก็อยาก
พอดีแซ่บบ่แคน นี่ แต่แซ่บพี่น้องเอ้ย อ้าว <laughs> มันเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย น้องแคนก็ได้ บ่ได้กินยาบ่ ป้าเอายาไปให้วานนี่จ้ะ ของอ้ายมันเส้นใหญ่ ของอันแคนกับแนนมันเส้นน้อย มันสุกไว เส้นน้อย มาเด้อพี่น้อง กินต้มมาม่า
คันมันปีๆเลย
กินบ่ร้อยข้าวนะ นี่ในข้าวนะลูก
ข้าวต้นน้ำเลยนะ กินแบบ
กินมันเบิดเด้อผู้ละห่อนะ ซื้อมาม่าผู้ละห่อมาให้ลูกหลานกิน แพตตี้บ่มา แพตตี้เมือก่อน ขี่รถจักรเมือนำเขาเจ้า สองอ้ายน้องบ่มีรถขี่ อาศัยรถ อันขี่รถนำเขา <laughs> ขี่รถถีบนำเขามา บืนจนสิเป็นอื่น ไคดอกซ้อนอัน ซ้อนบักอันนะ เออ ต้นกล้ามันโตน้อย
หัว หัวสับเอียง
แซ่บบ่
โตน้อย ตัวมันก็หัวใหญ่น้อย โตนี้ใหญ่ หัวใหญ่ข้างล่าง
มาหา ยับไปอีกอ้าย ยับไปอีกลูก เออ นั่นแหละ เออ เลิกจากโฮงเฮียนมา สิ่งที่ไวที่สุดก็คืออันต้มมาม่าให้กิน มื้อเช้ากินข้าวกับหยังมาโฮงเฮียนน่
ะ
หึ ต้มมาม่า
เฮากินบ่วงเดียวอิ่มเลย
ลาบปะ เออ
ห่อเดียวบ่ชัด
มันบ่แซ่บบ่หรือว่า ป๊าด ลมพี่น้อง
หลายคนแล้ว
เอ้ย นี่ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาพร้อมกัน
แพตตี้ย่านเพิ่นฮ้าย เฮาก็เลยให้เพิ่นย่างเมือก่อน เพิ่นสิสไลด์เมือฮ้ายบ่
เอากินลูกละ
พ่อไปเอา มันยังบ่สุกอยู่ เอาสดกินแต่น้ำมัน
แพตตี้ อันแพตตี้เห็นบ่ว่าสอนรถนำไอ้กิจนะ บ่เห็น
เลิก พอเลิกอนุบาลเลยจ้ะ
จะมาใจ
เลิกไป 10 โมง อนุบาลเลยจ้ะ เมื่อปลาไหล ปลาไหลก็ถามว่าแพตตี้มีเงิน ว่ามันธรรมดามาว่า
อิ่ม
จะได้อีก ลูกกิน
แม่นหยัง
ย่อยใส่ขา
ย่อยใส่ขาไปล้างพู้นลูก
เสียจ้ะ
พู้นไปล้างอยู่
แดงแล้ว แดงแล้ว
เอากินแล้วซะก่อนจะไปล้างซะลูก
ย่อยใส่เนาะ
ไอ้กินมันเบิด กินมันเบิด
เอากินมันเบิด น้ำมันสุกละ
กินน้ำมันดิ สงสัยพ่อมานำเลยแหละ
แม่นรถ เบิ่งเสียงรถก็ฮู้ น่ะ ว่า
อุ้ย แค่ได้เลยนะได้
ฟังเสียงรถยังฮู้
เมือรถ เมือรถ ให้เราเมือก่อนรถ ไอ้น้อยเมือส่ง
ถามว่าของกูเนาะ เมือของกูบอกแคน บอก
เมือโรงเรียนได้ เมือโรงเรียนได้
โรงเรียนได้
พ่อมานำ
ไปจังหวัดโรงเรียน
ของหมู่เขา
มาเลย ไปโรงเรียนแบบบ่มีคน แล้วก็มานำพี่ มึงเหลือมาพี่
พ่อมานำหมอเมือก่อนโลด แต่สิมาส่งเนาะ
มึงบ่อยู่โรงเรียน มึงก็อยู่
เผ็ดบ่
ไปบอกแคน
ฮ้อน
โอ้ เด็กน้อยเป็นหวัดช่วงนี้นะพี่น้องเอ้ย บ่ว่าไผ อากาศลม น่ะ
ขวดปุ้งไห้ได้เรื่องเลยจ้างว่ะ โอ้ย อันน่ะดื่มใส่มันกันจ้างเนี่ย
เอ้า ไอ้ปุ้งไห้
มึง
เอา
ไอ้
ร่างไม่ได้
ไอ้กิน
ไอ้ปุ้งเลย
ไอ้กิน ลูกกิน
ก็บ่ซีมเบิ่ง มันจางหรือเค็ม
ไอ้กิน
นี่สิแม่มันยังบ่สุก
เออ ชิมนะ
ต้องชิมแหละมัน
ซักแล้ววัคซีนน่ะ
ไปมาไกลเฮาเด้อ
ไปส่งซุมนี้ก่อนนะ จั่งไปนั่น มีแต่ขั่วกุ้งหั่นแหละ ก้อยกุ้ง
โห เจ้าบัน
ห้องไอ้แคนกับห้องเอื้อยผัดมีแต่น้ำ ห้องซุมนี้ผัดน้ำเบิด
มีแต่น้ำตอนนี้
เอ้า
สดใต้ดินน้ำ มันยังบ่สุก เหี่ยวเหี่ยวกับมัน
โอ้ย ผู้ห้องน้ำป้าก็มี เขาสิเหี่ยวเหี่ย
อาบกูแล้ว
จะอาบเจ้าของกิน
อิ่มอยู่บ่น้องแคน น้องแนน บ่อิ่มก็บ่ทนได้ผู้ เบิ่ง <laughs> คนละห่อ
เบิด นี่ยังบ่อิ่มบ่แคน ยังเล็มกิน
สำรุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง อันนี้นะรุ่นเดียวกันสองคน
เย้ เราชนะ
น้องเกด เกดใน 10 ปี อันนี้นะ น้องแคนจักปี 5 ปีบ่ลูก
6 ปี
5-6 ปี
6 ปี 7 ปี 7 ปีก็
5-6 ปีพี่น้อง วันหยังเกาะ วันใดเกาะไปหาลุงบอยนะ วันศุกร์ซะบ่ มื้อน่ะเพิ่นนอนจักไผย่อเพิ่นไปเพิ่นว่า นอนอยู่อันนอก เพราะว่าจักไผนอนย่อเพิ่นไป อันตื่นมาเช้ามาเพิ่นบ่เอา ไปอยู่เตียงนำลุงพุ้น จักว่าไปเองบ่จัก บ่เมื่อบ่
ละเมอบ่จัก ละเมอไอ้สั่ง
โอ้ย เออ ปั่นขี่มาคนเดียว ตักอยู่มืองมมือตามคนละกู
โอเค พี่น้อง สิได้ลาพาจาก ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี
สบายดี
เด้อ เด้อ